เพนนีมาพร้อมกับเสื้อยีนนะคะ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงนะคะ เป็นเสื้อผ้ายีนนะคะ เนื้อเป็นเนื้อ cotton นะคะ และทำสีแบบสไตล์ผ้ายีนนะคะ คุณลูกค้าเป็นงานปักดอกไม้นะคะ เพนนีใส่ไซส์ S อก 36 นะคะ คอกลมนะคะ กระดุมปลดได้จริงนะคะ คุณลูกค้าอันนี้นะคะ นี่นะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่แบบ ไม่ชอบใส่คอชิดนะคะ ปลดได้จริงนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะปลดมา 2 เม็ดได้เลยค่ะ เพนนีใส่ไซส์ S อก 36 นะคะ เนื้อผ้าไม่หนาไม่บางนะคะ สีเป็นสียีนเข้มเนื้อใส่สบายค่ะ อันนี้ไซส์ 46 นะคะ 46 นะคะ ให้ดูเนื้อผ้านะคะ เนื้อไม่หนาไม่บางนะคะ ใส่สบายระบายอากาศได้ดีค่ะ คุณลูกค้า การตัดเย็บเรียบร้อยค่ะ งานปักนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นกระดุมมุกนะคะ คุณลูกค้า กระดุมมุกนะคะ ด้านหลังค่ะ อก 46 นะคะ ที่เพนนีโชว์ ที่เพนนีรีวิวให้ชมนี่คืออก 46 นะคะ ความยาวประมาณที่ 25 เกือบ 26 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ ทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้นะคะ รอชมรีวิวรุ่นต่อไปของเพนนีนะคะ เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ